สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาพบกันที่ช่องยับแน่ตลอดอีกแล้วนะครับอาวันนี้นะครับเราก็มาจัดงบกันที่59บาทนะครับทุกคนจา๋าเนาะอ่ะให้ผู้ชารีรอเรามาเริ่มกันเลยนะครับขออนุญาตไล่เบ็ดที่เบ็ด2บาทกันเลยนะครับทุกคนจา๋าเนาะมาวันนี้วันหยุดเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับก็หยุดยาวกันเลยทีเดียวนะทุกคน าเต็มแผงเข้ามาลั่นมาดอกแรกกันถือนะครับคุณจ๋าลั่นมาดอกแรกเต็มแผงกันเลยนะทุกคณจ๋าเต็มแผงกันเลยทีเดียวนะโอเคจัดไปครับทุกผู้ชมที่200บาทตอนแรกนะครับทุกคนขออนุญาตปรับเทอร์โบสักแป๊บหนึ่งนะอ่า เริ่มเลยกระโดดขึ้นมาไหมอ่ายังไม่เข้ามานะครับก่อนตัวรันเข้ามาก่อนนะจ๊ะจัดไปที่เงินรางวัลมีแก่ที่800บาทนะครับทุกคนอาจัดไปจัดไปสวยรานมาอีกดอกแล้วนะคะทุกคนโอ้โหกันโตแตกติด ตัดไปมีกาที่80บาทน,นะครับทุกคนมายังไงกระโดดไหมยังอ้าวมาอีกแล้วนะมันตัวที่42บาทน,นะครับอ้าวลันมาอีกแผงทุกคนมันแตกตุดกันเลยนะเนี่ยดูมาเนี่ย สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะโดนจา้าไปไปี้เงินรางวัลซุปเปอร์ที่200บาทนะคะมาเอาสวยๆกันเลยนะ,ะสม้มจัดไปอาหามา ต้มรันมาอีกดอกจัดไปอา่าเข้ามาดอกนี้มาแล้วขออนุญาตปรับแบบสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนจ๋าก,ก็ทุกคนครับคือช่องเราจะปักหมุดไปที่ใต้คลิปทุกคลิปกันเลยนะ ทุกคนกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะทุกคนจ้ามีเกมหลากหลายมากมายส่วนตรงกิจกรรมรับคุนนะครับจะเป็นเพจ a c e b o o k ของช่องเราทุกคนกดเข้าไปแอดลิงก์เพื่อแอดเป็น,พนปเพื่อนกดติดตามเพื่อรอกิจกรรมของช่องเราได้เลยนะครับทุกคนน,นี่วสวยเลยไหลๆมากันเลยนะคะทุกคนจ๋ากระโดดไหมยังไม่กระโดดน,นะแต่อังเปลาลั่นแต่งมาก่อนเลย ไปก้อนตัวที่หนึ่งร้อยบาทจ้าอ่าสวยๆนะมามาสวยมามายังไง ไหลไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะทุกคนพ้าไปก็ง่วงไปนะพัะนานนี้นจะเกลือแล้วสมเขามาขอกระดูดกระดิ่งมาอีกดอกหน่อยดิอังตอลันแตกมาอีกดอกวันตูนย่ง100บาทน,นะคัะทุกคน มาเรื่อยๆกันก่อนนะออโต้หมุนมาได้ไหมอ้าวแต่ก็ตัวเลนแตกมาก่อนอีกดอกนี้จับไปที่203บาทน,นะจา๊าออโต้ห้หมุนดิจบเกลือไหมจะแกงใช่ไนหะมอะนี่วะจับไปที่เงินาะวันกันต้นที่100บาทน,นะครับทุกคนจา๋า ไปดูท่เงก่อนนะแตกจัดไปส้มเลี้ยงมายังไงอะโอ้จะไปที่สามสิบสามบาทอาฮะยังไงอะ ลั่นมาแต่อีกต่ออีกแล้วโอ้โหสุดเกินสุดเกินจับไปที่เงินรางวัลก้อนโตที่จัดร้อยบาทโอ้โหทุกคนปังมากเลยอ่ะอะไรมาอีมแล้ว จะโหนผุกยังไงอ่ะส,สวยๆกันเลยนะมาจะไปที่เงินรางวัลนตัวที่หนึ่งพระบาทนะจะไปบี้สวยโอ้โหเรียงมาแต่แต่ครัวเลยนะดอกนี้ กดไปที่ก้อนตัวที่หนึ่งร้อยบาทจ้ามาปรับเบ็ดไล่เบ็ดยี่สิบกันเลยนะโุกนจ้าอ้าวเต็มแผงเลยเต็มแผงเลยรู้เรื่องเลยมารู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย จัดไปที่2,800บาทน,นะจ๊ะพี่จ๋ามาโอ้โหอะไปซป้อสวยจัดไปที่ถุงทองที่120มาร้านมาแต่อีกดอกที่กกอนตัวเสียร้อยบาทน,นะจ๊ะมา อรูรอะไรโอ้โหก้อนโ,โ,โตลั่นมาแต่อีดอกแล้วชิน้นนี้สวยเป็นไง่ะเครื่อเมือจะแตกแล้วว่าโอ้โหแตกติดตอกันเลยหรอแตกติดตอกันเลยหรอ มาสรืออนตาถัลวแดงมาไปจัดไปโอ้โหหมื่นจะแตกแล้วนะเนี่ยคุณห้าเก้าโอ้โหเกินเบอร์ สวยผู้วาเรียงมาโซมามายัางไงอจะไปที่งินรางวัลก้อนโต400บาทนะครับ มานั่นมาแตะอีกดอกแล้วเนาะโอ้โหเจ็ดพันเจ็ดยอดรวมถือว่าโอเคมากเลยนะทุกคนขอค่าขานมเที่ยววันนี้ดีกว่านะจัดไปจ้า จะไปที่เงินรางวัลเวก่ที่800บาทนะครับทุกคนครับอะโอเคเป็นไงกันบ้างครับคุณครับวันนี้นะครับเราก็จัดงบไปที่50บาทแตกแต่งกันไปมากเลยนะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแล้วนะครับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหนะ้ามีกิจกรรมดีๆมใหม่เราเจอกันอย่างแน่นอนนะคบพ้นจ๋าสำัวันนี้ลรวก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย